มาเรื่องแล้วครับล่าสุดธนาคารกลางจีนไม่กลัวดอยเก็บสะสมทองคำเข้าคลังต่อเนื่องเป็นเดือนที่หกเดี๋ยวล่าสุดเนี่ยซื้อเพิ่มไปถึง เจ็ดหมื่น ออนซ์นะครับใครกล้ากล้ากลัวกลัวบอกว่าตอนนี้ราคาทองแพงไปเสี่ยงร่วงไม่รู้นะครับแต่ว่ารู้แค่ว่าเจ้ามือใหญ่ยังคงเก็บเพิ่มอย่างต่อเนื่องหรือแบบนี้เนี่ยเป้า หนึ่งหมื่น เหรียญจะเป็นแค่หน้าปากซอยจริงๆเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปงนะครับเด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิชจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุนคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ครับที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวล่ามาแรงนะครับเมื่อมีรายงานว่าทาง พี บี โอ ซี หรือว่าธนาคารกลางของจีนนั้นยังคงเก็บทองคำเข้าคลังต่อเนื่องเป็นเดือนที่หกนะครับสำหรับเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งก็น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเดือนเมษาที่ว่านั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ทองคำนั้นผันผวนมากๆนะครับมีช็อตที่ร่วงลงแรงๆลงไปแตะระดับ สองพันเก้าร้อย เหรียญก่อนที่จะดีดขึ้นมาอย่างโหดเหี้ยมมากๆนะครับแล้วก็ขึ้นไปทำ all time high ที่ระดับ สามพันห้าร้อย เหรียญเป๊ะๆเลยก่อนที่จะย่อลงมาแล้วก็ผันผวนในตอนนี้ซึ่งหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าโอ้โหทองแบบนี้เนี่ยมันเป็นตลาดของนักเก็งกำไรซะแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ดูน่าเก็บน่าสะสมเท่าไหร่แล้วแต่ว่า action เนี้ยของธนาคารกลางจีนก็น่าสนใจจริงๆนะครับมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้ซื้อรายใหญ่ของตลาดที่เข้าซื้อสะสมในระยะยาวนั้นยังคงอยู่ในสถานะที่ซื้ออยู่นะครับแม้ว่าราคาจะอยู่สูงขนาดนี้แล้วและต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ธนาคารกลางจีนนะครับที่ซื้ออย่างต่อเนื่องแต่ว่าถ้าดูประเทศจีนในภาพรวมช่วงหลังๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขาดูมีความมั่นใจแล้วก็มีความจริงจังกับ action ต่อทองคำมากๆเพราะก่อนหน้านี้เองเนี่ยในหน่วยงานกลางของพวกเขานะครับก็มีท่าทีที่จะผ่อนปรนมาตรการต่างๆต่อทองคำนะครับเพื่อที่จะเพิ่มโควต้านำเข้าทองนะครับสำหรับสถาบันการเงินกลุ่มของธนาคารกลุ่มของประกันนะครับให้สามารถเก็บสะสมทองได้ล็อตใหญ่ๆขึ้นนะครับรวมถึงการเปลี่ยนกฎที่ทำให้บริษัทประกันต่างๆนั้นเนี่ยสามารถถือทองคำในพอร์ตได้นะครับและมันไม่ใช่แค่กฎเกณฑ์นะครับต้องบอกว่ารายงานต่างๆก็ออกมาชัดเจนนะครับว่าในฝั่งของนักลงทุนจีนเองเนี่ยก็มีการ active ต่อทองคำอย่างมากนะครับในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็มีเม็ดเงินลงทุนไหลเข้าสู่กองทุนทองคำในจีนมากถึง สองจุดสาม พันล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะครับแถมนอกจากเรื่องราวของกองทุนที่เก็บสะสมนะครับกับเหล่ากองทุน อี ที เอฟ ต่างๆนั้นเนี่ยก็มีข่าวหนึ่งที่บอกว่ามีเม็ดเงินไหลเข้าตลาดซื้อขายล่วงหน้าทองคำในเซี่ยงไฮ้นั้นเนี่ยทำสถิติใหม่สูงสุดเป็นประวัติการณ์เพราะฉะนั้นเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนที่มองว่าตอนนี้ทองอาจจะแพงไปแล้วอาจจะต้องคิดใหม่เหมือนกันนะครับเพราะอย่างที่บอกเลยนะครับว่าถ้าดูทิศทางของเหล่าธนาคารกลางทั่วโลกโดยเฉพาะทางจีนนั้นเนี่ยยังคงมีแนวทางในการเร่งสะสมทองคำรวมถึงประเทศอื่นๆนะครับที่พวกเขาดูจะตระหนักถึงความเสี่ยงของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้โดยเฉพาะโปแลนด์กับเช็กนะครับก็เป็นอีกสองประเทศที่มีการซื้อทองคำหนักๆในช่วงนี้นะครับอย่างทางโปแลนด์เองเนี่ยก็ยอดซื้อก็แซงจีนเข้าไปแล้วซึ่งเหตุผลก็แทบไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าทำไมพวกเขาถึงยังมากล้าซื้อทองคำหนักๆในช่วงเวลาที่ราคาสูงสุดเป็นบริการแบบนี้ไม่กลัวจั่วยอดดอยแบบนี้ก็เนื่องจากความตึงเครียดเรื่องของสงครามการค้าสงครามด้านภูมิรัฐศาสตร์ในสมรภูมิต่างๆตอนนี้ที่ดูจะมีความคุกรุ่นซับซ้อนนะครับแล้วก็เผลอๆเนี่ยดูจะรุนแรงขึ้นด้วยซ้ำนะครับคือโดนัลด์ทรัมป์มาที่บอกว่าจะมาสงบศึกในสงครามก็ดูจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยทำให้เรื่องของธีม de-dollarization นะครับที่หลายๆประเทศจำเป็นจะต้องกระจายความเสี่ยงออกจากสินทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะลดการถือพันธบัตรสหรัฐนั้นเนี่ยดูจะเป็นเรื่องที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับคือแต่ก่อนเนี่ยอาจจะต้องมีความเกรงใจสหรัฐอเมริกามากๆนะครับอยู่ดีไม่ว่าดีคุณมีท่าทีถอยห่างจากสหรัฐแบบโจ่งครึ่มนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเป้าสายตาได้แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยพอสหรัฐที่นำโดยโดนัลด์ทรัมป์เปิดก่อนแล้วว่ายังไงเนี่ยเขาคิดเรื่องของการเอาตัวรอดความยิ่งใหญ่ของประเทศของเขาเป็นหลักแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้แนวทางนี้ประเทศอื่นๆก็เอามาปรับใช้บ้างซึ่งทุนเดิมนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ตั้งแต่เกิดสงครามยูเครนรัสเซียนะครับที่เงินของรัสเซียถูกคว่ำบาตรถูกอายัดเอาไว้นั้นมันก็เป็นแรงเสริมอยู่แล้วให้แต่ละประเทศพิจารณาเก็บทองคำมากขึ้นนะครับแต่ว่าพอสถานการณ์มันออกมาคุกรุ่นรุนแรงขึ้นแบบนี้นั้นทองจากตอนแรกที่เป็นแค่ทางเลือกตอนนี้ก็ดูจะเป็นความจำเป็นดูเป็นทางรอดที่ต้องเร่งเก็บกันซะแล้วโดยเฉพาะสถานการณ์ของจีนนะครับที่เวลาอัปเดตกันเนี่ยมักจะบอกว่าเออจีนเขาก็เป็นผู้นำในการเก็บสะสมทองคำซื้อทองคำนะซื้อตั้งแต่ไกโฮซื้อมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าพอไปดูข้อมูลดูรายงานกันจริงๆนั้นเนี่ยตอนนี้นักวิเคราะห์โดยเฉพาะทาง Goldman Sachs นั้นประเมินว่าบางทีแล้วเนี่ยจีนอาจจะซื้อทองคำช้าเกินไปด้วยซ้ำนะฮะเพราะสถานการณ์ณปัจจุบันที่สงครามการค้ามีการเดือดดาลขึ้นมากๆแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้จีนนั้นดูจะไม่มีทางเลือกนักที่จะต้องผลักดันให้หยวนมีบทบาทในการค้าระหว่างประเทศมากขึ้นนะครับจากตอนแรกเนี่ยที่พวกเขาไม่ต้องการจะทำแบบนั้นแต่ก็อย่างที่ว่านะครับพอบรรดานานาประเทศโดยเฉพาะประเทศในกลุ่มบริกส์ด้วยกันเนี่ยที่อยากจะทำการค้ากันเองแล้วก็พึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐน้อยลงนั้น มันก็มีความติดขัดนะครับว่าเอาแล้วถ้าไม่ใช้ดอลลาร์ไม่ใช้ระบบ สวิฟต์ แล้วจะใช้อะไรที่เชื่อใจกันได้นะครับซึ่งในจุดนี้เนี่ยสกุลเงินหยวนก็ดูจะใกล้เคียงที่สุดแล้วที่น่าจะเอามาใช้แต่มันก็ติดปัญหาว่าหลายๆประเทศโดยเฉพาะอินเดียนั้นเนี่ยดูจะยังไม่ค่อยอยากใช้หยวนเท่าไหร่นะครับพอจะทำการค้าขายกับจีนเนี่ยก็มีประเด็นตลอดนะครับว่าควรจะใช้รูปีหรือควรใช้หยวนนะครับทำให้นั่นแหละครับพอสถานการณ์ออกมาเป็นแบบนี้นั้นจีนก็เลยจำเป็นจะต้องมีทองคำในการค้ำประกันมากขึ้นนะครับว่าโอเคอย่างน้อยถ้าคุณไม่เชื่อหยวนคุณก็เชื่อทองคำได้แล้วกันจุดนี้เนี่ยก็เลยน่าจะเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้ธนาคารกลางจีนจำเป็นจะต้องกลับมาเก็บทองคำหนักๆอย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็เป็นเดือนที่หกติดต่อกันแล้วแล้วอย่างที่บอกครับจุดที่น่าสนใจก็คือถ้าใครจำกันได้นะครับในรอบที่แล้วประมาณกลางปีที่แล้วนั้นธนาคารกลางจีนก็เก็บต่อเนื่องมาหลายๆเดือนแบบนี้นั่นแหละครับแต่ว่าพอทองคำเริ่มเป็นกระแสเริ่มขึ้นแรงๆเท่านั้นแหละกลับมีข่าวว่าทางจีนชักปลั๊กนะครับหยุดซื้อซะงั้นทำให้นักวิเคราะห์ก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะครับว่าให้ระวังดีๆเวลาที่นักเก็งกำไรเข้ามาในตลาดทองคำแล้วเนี่ยเป็นไปได้ว่าธนาคารกลางจีนอาจจะหยุดซื้อได้ก็คงจะเป็นกลยุทธ์ของเขานะครับที่มีการเก็บสะสมต่อเนื่องอย่างระมัดระวังแต่ว่าพอมาถึงรอบนี้เนี่ยในเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้นข้อมูลตัวเลขต่างๆก็เริ่มออกมาแล้วนะครับว่าเฮ้ยนักลงทุนเข้ามาในตลาดแล้วนะนักเก็งกำไรก็กลับมาเทรดทองกันเยอะๆอีกครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าทาง พี บี โอ ซี นั้นกลับยังคงเก็บเพิ่มนะครับจุดนี้มันก็เลยเป็นคำถามสำคัญว่าแล้วรอบนี้อ่ะจีนจะซื้อไปถึงเมื่อไหร่นะครับซึ่งอย่างที่ได้เกริ่นไปเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยทาง Goldman Sachs เขาก็วิเคราะห์ไว้น่าสนใจนะครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยควรเห็นจีนซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องแบบนี้แต่ที่จริงแล้วถ้าวัดปริมาณสัดส่วนทองคำสำรองนะครับที่บอกว่าในคลังของจีนมีอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง ตันนั้นเนี่ยจริงๆมันคิดเป็นแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนสำรองระหว่างประเทศของพวกเขาเองนะครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของธนาคารกลางทั่วโลกที่มีทองคำในคลังอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่ยังห่างอยู่มากนะครับแล้วถ้าเกิดว่าจีนมีเป้าหมายเพิ่มสัดส่วนทองคำในคลังเอาว่าให้แค่เท่าค่าเฉลี่ยโลกที่อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยพวกเขาจำเป็นจะต้องซื้อทองคำอีกมากถึงเกือบเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ตันนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยถ้าเขาก็ลองเฉลี่ยดูนะครับว่าเอาแบบรีบซื้อเลยนะเอาว่าเดือนนึงเนี่ยซื้อประมาณ สี่สิบ ตันคือ สี่สิบ ตันเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าไอ้ตลอด หก เดือนที่ผ่านมาที่บอกว่าเก็บทองคำต่อเนื่องนั้นเนี่ยยอดรวมมันอยู่ที่ สามสิบ ตันเท่านั้นแต่ว่าถ้าให้ซื้อเดือนละ สี่สิบ ตันก็คือเร่งมากๆแล้วเนี่ยยังต้องใช้เวลาอีกประมาณ สาม ปีนะครับถึงจะทำให้สัดส่วนทองคำในคลังของจีนนั้นเนี่ยเพิ่มเป็น ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญนะครับว่าเอาละสิครับจากเดิมที่จีนนั้นเนี่ยเก็บทองคำอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นประกันความเสี่ยงเผื่อเหลือเผื่อขาดในการเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแต่ว่าทำไปทำมากลายเป็นว่าไอ้ที่เตรียมไว้เนี่ยดูจะน้อยเกินไปตอนนี้สถานการณ์บีบให้พวกเขาต้องเร่งซื้อทองคำมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทาง Goldman Sachs ก็มีการปรับเป้าราคาทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยืนยันว่ายังคง bullish ต่อไปนะครับแล้วก็เป้ารอบนี้เนี่ยดูน่าตื่นตาตื่นใจมากๆแต่ว่าก็ขยายไปถึงปีหน้าแล้วนะก็คือปี สองพันยี่สิบหก ที่มองว่าราคาทองคำนั้นเนี่ยอาจขึ้นไปแตะที่ระดับ สี่พันห้าร้อย เหรียญได้โดยที่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรมากเลยเพราะพวกเขามองว่ามันจะมีแรงซื้อทองคำจากจีนอีกมากนะครับทั้งหลายๆหน่วยงานเลยไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางบริษัทประกันกองทุนบำเหน็จบำนาญของภาครัฐนั้นเนี่ยก็จะสามารถดูดซับ supply ทองคำทั่วโลกได้มากถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอืมย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นบทวิเคราะห์แบงค์ดังนะไม่ใช่กูรูสายโลกแตกสายทฤษฎีสมคบคิดอะไรนะครับตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าสำหรับเรื่องราวการเปลี่ยนผ่านของระเบียบโลกใหม่แล้วยังไงคุณก็ประมาททองคำไม่ได้เด็ดขาดนะครับนับวันในเหล่าทฤษฎีสมคบคิดที่เราด่ากันว่ามโนเพ้อพกนะครับระดับทองคำหมื่นเหรียญเพ้อเจ้อนะครับแต่ว่าทำไปทำมามันยิ่งดูเข้าเขาไปทุกวันทุกวันนะครับสำหรับสถานการณ์ความปั่นป่วนของโลกใบนี้แล้วคุณหลังคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับคุณเชื่อไหมครับว่าทองคำจะพุ่งอีกเป็นบ้านเป็นหลังไอ้ที่เห็นปั่นป่วนกันตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ยอดดอยแต่ว่ามันแค่เพิ่งเริ่มต้นเชื่อไม่เชื่อก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในและห้องเรียนนักลงทุนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับภายในก็มี research บทวิเคราะห์ macro แล้วก็เทคโนโลยีจากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปีมาสรุปเป็น paper แล้วก็เป็นคลิปให้ได้รับชมกันส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหานะครับก็ add ไปที่ LINE แอท Kim Property Live มีสัมมนาใหม่เปิดนะครับเป็นสัมมนาเพิ่มมูลค่าอสังหาแนวราบสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มค่าเช่าเพิ่มยิวของทรัพย์ตัวเองให้ได้สูงๆก็ add ไปสอบถามรายละเอียดกับทางแอดมินได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจ
ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอด LINE มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.